มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Obby But You're on a Bike นะท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้มันน่าสนใจมากๆนะท่านผู้ชมแบบปั่นจักรยาน Obby ไง เปลี่ยนจากการกระโดดมาเป็น ปั่นจักรยานแทนโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยว่ามันจะสนุกสักแค่ไหนโอเค ไปกันเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาเราท่านผู้ชมปั่นจักรยานงั้นแล้วเฮ้ยแกอย่าเมินกล้องนี่วะตัวละครฉันเป็นอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมไม่นะเมินกล้องเฉยโอเคเดี๋ยวเราจะมาปั่นกันเลยไม่พูดเยอะ จัดไปอะไรทำไมด่านมันง่ายจังวะใช่ปะ ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่าโอ้ my god เฮ้ยเบคอนเดี๋ยวเดี๋ยวนายหลงทางปะเนี่ยเบคอน <laughs> แนวไหนไม่ได้เบคอนแกอ้าวเขาปั่นกลับมาอีกแล้ว อะไรไม่ชอบไปด้านหน้าเหรอทำไมปั่นกลับมา โอ้ my god ตอนนี้ด่านเราก็ผ่านไปแล้ว 5% นะท่านผู้ชม ไม่รู้จะเล่นจบหรือเปล่า โอ้ my god เกือบตกหลุมเกือบตกล่องเมื่อกี้ จักรยานสีม่วง โอเคปั่นไป โอ้โหรอดเฉยโอเคโอเคโอเค อย่าชนอย่าชน ไอ้นี่เป็นทางอะไรเนี่ย ตุกตักตุกตักตุกตัก <laughs> เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเราสามารถกระโดดได้เหรออ๋อกระโดดได้ท่านผู้ชม อ้าวเอ้แต่ถ้าเราตายเราได้รถจักรยานใหม่แล้วคันนี้จะเป็นสีน้ำตาลใช่ปะโอ้ my god ฉันจะรอดยังไงเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยรอดเฉย เฮ้ยเอาดิอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเราจะขึ้นยังไงเนี่ยน่าจะได้หรือเปล่าโอเคได้ โอเคผ่านโอ้โหด้านหน้าเราอุปสรรคมันช่างยากลำบากเหลือเกินฉันทนไม่ได้แล้ว โอ้ไม่อู้อู้อู้อย่าอย่า โอ้ my god เอ้ยไม่โดนเฮ้ยรอดเฉย อะไรจะง่ายขนาดนั้นปั่นจักรยาน สองล้อโอ้ไม่นี่นี่เอ้ย เอ้ยรอดเฉย อีด้านหน้าอะไรวะนั่นมันจะอ้าว <laughs> ทำไมท่านผู้ชมเราต้องกดกระโดดด้วย เห็นปะ โอ้ my god ฉันต้องรอดเอ้ยรอดเฉยเฮ้ยรอด <laughs> รอดได้ไงวะอันเมื่อกี้ โอเคท่านผู้ชมโอ้ไม่เฮ้ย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 อะไรด้านหน้าเรา โดด อู้โอ้ my god ฉันต้องรอดฉันต้องรอดเฮ้ย ไปแบบเบาๆก็ได้ท่านผู้ชมไม่ต้องรีบแต่ผ่านแล้วจะผ่านละ เนียนสุดท้ายละ เราจะรีบไปไหนโอ้โหอันนี้เราระวังโดนเลเซอร์ โอ้ไม่ทางสะดวกอันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยเอาเดผ่านแล้วเว้ยโอเคกระโดด เฮ้ยด่านข้างหน้าอะไรเนี่ย ไม่นะโว้ โอ้อ้าวตกเรียบร้อยกระโดดไหม กระโดดไป ไป เบาๆเบาๆเบาๆลูกพ่อ ลูกพ่อเบาๆ โอ้โอ้ โอเคอันนี้อะไรโว้ โอ้มันบังไว้เลยท่านผู้ชมแล้วไม่สามารถกระโดดข้ามได้เว้ยดูดิ ไม่เป็นไรฉันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปฉันไม่รีบ ไม่รีบทีไรบรรลัยทุกทีเฮ้ยอันนี้มันเหมือนอันนั้นเนี่ยว่ะที่ผ่านมาเฮ้ยอันนี้มันมีทางให้เดินด้วยนี่ว่ะอ๋อโอเคโอเค โอ้ช้าจังเลยหมุนเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอแต่ถ้าหมุนเร็วกว่านี้บรรลัยแน่นอนเราท่านผู้ชม โอ้ย เราต้องสลับทางกันนี่หว่า ซ้ายขวาซ้าย โอเคฉันจะไปซ้ายขวาซ้ายแล้วกันโอ้โหย่องเบาๆท่านผู้ชมเราไม่รีบไม่ร้อน โอ้ my god เอ้ยตกอย่ารีบอย่ารีบ โอ้ไม่โอ้ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหมันจะมีที่ชนหัวเราด้วยท่านผู้ชมเว้ย ประเด็นคือทางมันเส้นเดียวเลยนะประเด็น โอ้เอาอะไร เอ้ยอยาแกยังมาชนฉัน โอเค กระโดดเอ้ยอันนี้อะไรนี่นูบนายไปแบบพลิ้วมากเลยอ้าวตกพร้อมกันเรียบร้อย <laughs> เอาใหม่นะนูบเพื่อนนาวนูบเข้าไปแล้วท่านผู้ชมโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ โดดได้ละ อันนี้อะไร แนวไหนวะเนี่ย ไม่ถึงเฉยนึกว่าจะไม่ถึง นี่ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งการขี่จักรยานโอ้ไม่นะ เฮ้ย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  อ้าวแล้วนี่อะไรยังไง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว แต่โดดถึงเฉยไปงงมาก เห็นปะ อันนี้อะไรนี่ โอ้ไม่อันแดงๆมันจะสอยหน้าเราท่านผู้ชม โอเครอดเฉย อันนี้อะไรโอ้ไม่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้กระโดดไป กระโดด ผ่านฉลุยอันนี้มันจะชนเราวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปทางไหนเนี่ยโอ้ my god ใจเย็นเย็น เดี๋ยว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 อ้าวเดี๋ยวอันนี้มันจะขวางโอ้ <laughs> เราอยู่ประมาณนี้ แล้วเราไปหาแนวตรงเราอยู่ข้างๆขอบๆนี่ใส่ต่อไม่รอแล้วนะไม่หยุดแล้ว ฉันจะไปต่อ อู้ โอเคเฮ้ยอันนี้อะไรยังไงโอ้ my god โอ้ โอ้มันช่างคับแคบเหลือเกิน ไปได้ปะ โอเคได้ โอเคท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันจะมาสอยเรามันจะมาสอยเราเน่เราใช้วิชาแบบพลิ้วโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย โอ้เราจะไปแบบพลิ้วเน่เน่ ด้านหน้าเราท่านผู้ชมโอเคโอเค โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นทางซิกแซกซิกแซกซิกแซก ไปแบบฉลุยนะท่านผู้ชมผ่านฉลุยโอเค โอเคกระโดดเฮ้ย โอเคผ่านละ อันนี้แนวไหนเนี่ย โอ้ไม่ โอเค โอเค ผ่าน ผ่านเฮ้ยเฮ้ย แนวไหนวะ เออนี้เราของจริงอุ้ยทางมันเอียงเมื่อกี้โอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าอย่า เฮ้ยสวัสดีแก เอ้ยทำไมฉันเจอคนเยอะจังเลย โอ้ my god โอ้โอ้อ้าวตกแล้ว พ่อหนุ่ม เฮ้ย อันแดงๆเราโดนแล้วไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมมันจะตีเราประมาณนั้นเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย กั้นตรงกลางไว้เลยเหรอ โอ้ my god ใจเย็นๆ ผ่านละ ผ่านแล้วหรือเปล่า ผ่านแล้วหรือเปล่า โอ้ไม่โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โอเค อันนี้เป็นเขาวงกต ถ้าเขาวงกตแค่นี้เหรอ เอ้า เราก็รอด โอ้ยชน เดี๋ยวเราจะไปทางไหน เราจะไปทางนี้ท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้าผมกะจะโดดแล้วก็เบียดตรงนี้เมื่อกี้ที่ไหนได้มัน เป็น ที่โล่งๆเฉย โอเค อุ้ยอุ้ยเฮ้ยผ่านเฉย ปั่นแบบไม่ต้องรีบโอ้ไม่ซิกแซกซิกแซก ซิกแซกเหลือเกินตรงนี้โอเคผ่านแล้วอ้าวยังไม่ผ่านเอาผ่านแล้วโอเค โดดไป โดดไป โอเคผ่านละ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยระวังมันจะมาใส่หน้าเรา โอ้โหปั่นบิดเบียด โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โห ต้องผ่านต้องผ่านโอเคผ่านแล้วเฮ้ยสวัสดีเบคอน เอาใครวะทำไมพลิ้วจังเลยโอ้ไม่โอ้ไม่ใจเย็นใจเย็น ไอ้เขาโคตรพลิ้วเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยลูกบอล เฮ้ยเวียงใกล้จังวะ ตีตูดผม โอเคอุ้ยใครแบบพลิ้วเลย พลิ้วจัดพลิ้วจัด โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ <laughs> รอดรอดเฉย เอาแล้วใครเอาพิวเอาผมก็ตกตามเขา เรียบร้อย เอาตกอีกแล้วเหรอเธอตกอีกแล้วเหรอ งั้นเราขอเข้าเส้นชัยก่อน โอเค เฮ้ยระวังลาวาระวังลาวาเฮ้ยด้านหน้าเราอะไรอย่า อ้ายไม่ถึง เอาใหม่นะผู้ชมเอาใหม่ เฮ้ยกระโดดถึงเฉยโอเค เอาเส้นชัยไปที่เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอย่าโดนสีแดงเชียวนะไม่งั้นแกจะไม่รอดโอเค ตั้งใจปั่นเราต้องผ่านมันไปให้ได้ โอเคโอเค เฮ้ย ค่อยๆไปค่อยๆไป อย่างนั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกล่องเลย โอ้ my god โอ้ผ่านละ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ปั่นตรงๆเฉยๆโอเคอันนี้ปั่นขึ้นนี้เหรออ้าวไม่ใช่ <laughs> นึกว่าให้ปั่นขึ้นตรงนี้ มันปั่นขึ้นไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่เอา เฮ้ย โอเค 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 ได้ละอีกนิดเดียว นิดเดียวเฮ้ยได้ โอเค โอ้ไม่โอ้โหตก ไปเรื่อยๆโอเคกระโดดไป เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชม มาหวานแล้ว ไม่ไหวแล้วแต่ก็ไหวอยู่อันนี้อะไรกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดไม่ทันอีกแล้ว ทีเดียว ผ่านละ อันนี้อะไรโอเค โอเค โอเค ผ่านละ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมกระโดดมาได้ไงวะ โคตรไกลเลยนะเนี่ย โอเคอันนี้กระโดดไปนี่ กระโดดเฉียงออกไปโอ้ my god โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย จะเวียงมาใส่หน้าเราหรือเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้ my god ผ่านแล้ว นี่อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยมาท่านผู้ชมโอเค โอเค เดี๋ยวผม checkpoint หรือยังเนี่ย เอ้า ผมมาถึงนี่ผมยังไม่ checkpoint เลยเมื่อกี้เอ้าอะไรเพิ่งเช็คให้ผมแนวไหนวะเอ้าแล้วผมก็ตกเอ้า <laughs> โอเคผ่านมาแบบเฉียดฉิวโอ้ยตกอีกแล้ว เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วอันนี้อะไรกระโดดบันได ปั่นจักรยานในบันไดโอ้ my god โอ้โอ้ โอเค โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ใช่แล้วผ่านแล้วโอเค เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ไม่มันกล่องข้าวเหนียวเลย <laughs> โอ้โอ้ผ่านเฮ้ยอันนี้อะไรเขาวงกตโอ้ ไม่เชิงว่าวงกตแต่ตกแล้ว โอเค โอ้ my god โอ้ my god อู้ โอเคผ่านเรียบร้อย โอ้ my โอ้ my god เฮ้ยทำไมมันซิกแซกแบบนี้วะ โอเค รอดหรือเปล่า เบียดไปท่านผู้ชมค่อยๆเบียดไป โอเคโอเครอดละ อุ้ยอันนี้ระวังลูกบอลท่านผู้ชมลูกบอลลูกบอลอย่า โอ้ทางแต่ละอันเฮ้ยสวัสดีแกเอาเรียบร้อย ตกเอ้าตกตามเขาซะงั้น เอ็มมาท่านผู้ชมเราถ้าใครอยากลองมาเล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะอย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะครับผมนะ กับ map ปั่นจักรยาน obby นะท่านผู้ชมผมเอาลิงก์ map ไว้ใต้คลิปเอ้ยมองกล้องหน่อยดิว่าตัวละครไม่มองกล้องนี่นะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วย กับปั่นจักรยานโอ้ฉันตกอีกแล้วโอ้โห โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายโอ้ไม่นะถ้าใครอยากมาเล่นก็ลองมาเล่นก็ได้อ้าวตกอีกแล้วเหรอ แนวไหนวะเนี่ยไปแล้วครับผมบ๊ายบาย